คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นคนที่โตมากับยุค 70 นะครับ 70 ที่โตมากับซูเปอร์แมนหรือไม่ใช่ก็ตาม แต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับในเมืองนอกหนังสือเมืองนอกไม่ว่าจะเป็น Empire นะครับ Sight and Sound Entertainment Weekly ผมไปซื้อมา3เล่ม
อืม อืม อืม
ขึ้นปก Man of Steel Superman ทั้งสิ้น และซูเปอร์แมนที่มันกลับมาขนาดนี้หลังจากที่มันหายไปนานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นซูเปอร์แมนฉบับ reboot
That the world wasn't ready. What do you think?
ไม่ใช่รีเมคนะครับ เป็น reboot คือดึงปลั๊กถอดออกเสียบใหม่เล่าเรื่องราวย้อนให้ความรู้ใหม่หมดเลย
อ่ะ
เราสองคนมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับซูเปอร์แมน
เขาเล่นมา ถอดโหลดหนึ่งแล้วนะไอ้สไปเดอร์แมน
ใช่
หลังที่จะออกมาแล้วก็ออกสไปเดอร์แมนอีกที
ใช่ แต่ว่านี่คือซูเปอร์แมนแห่งยุค 70 ที่ตัวของคริสโตเฟอร์รีฟที่ไปตก
อ่า อ่า
ม้าแล้วก็พิการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้กลับมาใหม่แล้วเขาไม่ใช่ชื่อว่าซูเปอร์แมนตรงๆ
อ่าอ่า อ่า
Man of Steel
Man of Steel
ใช่แล้วก็ดูเหมือนจะขายภาพลักษณ์ที่มันดูเป็น
มี
เหล็ก
dark dark หน่อย
dark ๆหน่อย
dark dark หน่อยเหมือนกับสไปเดอร์แมนเป๊ะเลย
แล้วพุ่มกับพอเป็นคริสโตเฟอร์โนแลนโอ้โห มันทำเงินแน่นอน
นี่เขาก็เลียนแบบเราอะ
อืม
เราเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง
ทำไม ใคร
จันดาราไง
เกี่ยวกันยังไง
จันดาราออกมารอบที่หนึ่งใช่ไหมแล้วจันดาราออกมารอบที่สองเป็น dark dark หน่อย
แต่ซูเปอร์แมนไม่มีใครไปถูน้ำแข็งนะ
ฮะ
ไม่มีใครไปถูน้ำแข็งหลังมันนะซูเปอร์แมนอ่ะ
โอ้มันถูไม่ได้มันต้องถึงคริปโตไนท์
แต่ผมจำได้ว่าตอนเล็กๆรุ่นที่เรากำลังเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่เนี่ย
อืม
รถเป๊ปซี่
อืม
รับแลกเสื้อซูเปอร์แมน
อืม
ฝาเป๊ปซี่3ฝาบวกเงิน25
อืม
บาท
อืม
ก็วิ่งแลกกันทั้งเมืองเลยเนาะ
อืม
นะครับ
ตอนนี้เป๊ปซี่คงเล่นไม่ได้แล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
นะเพราะว่าเป๊ปซี่มันสู้อีกแบรนด์ไม่ได้
ซูเปอร์เอสเหรอ
เออซูเปอร์เอส
<laughs>